ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจโยมานินออกมาโพสต์แบบนี้ ปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วยนะครับ ถ้าไม่สุดเนี่ยจะไม่ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจโยมานินเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความ โดยเขียนข้อความครับทุกคนเอาไว้เนี่ยบอกว่าของดีอยู่แล้วทำไมไม่รักษาไว้ จะปรับจนสรวนเลยเหรอ ครูเก่งๆ จ้างมาแพงๆ ทั้ง prop ต่างๆ เพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้ว ผลงานก็ประจักษ์แก่สายตาคนชม ผมก็ว่าดีอยู่แล้ว อันไหนดีก็คงไว้สิ ไม่ใช่ปรับจนสรวน ปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วย อย่าลืนคำครูใหญ่ เดี๋ยวไฟฟ้าจะรัดวงจร เก่งต้องเก่งให้ถูกทางและถูกเวลานะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่บอสโจโยมานินเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ครับบนแพลตฟอร์มส่วนตัวล่าสุดนะครับ และยังทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับ บอกว่าถ้าไม่สุดเนี่ยจะไม่โพสต์แบบนี้นะนะครับ แล้วก็เขียนเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการปรับนะครับสิ่งที่ดี ถ้าปรับในทิศทางที่ดี การปรับต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยนะแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรี กราฟิกจอ แล้วก็ต้องคิดถึงภาพรวมด้วย มันจะเป๊ะจะทันเวลาไหม เด็กจะซ้อมทันไหมนะครับ หน้าเวทีจะเป๊ะไหม ไม่ใช่ อยากจะรื้อสคริปต์จนสรวนไปหมดนะครับ สงสารคนทำงานด้วย สำคัญอีกนะครับ ควรปรึกษาคนที่ชื่อโจโยมานินด้วยนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความครับที่บอสโจโยมานินเนี่ยได้มีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าเป็นใครนะครับที่บอสโจโยมานินเนี่ยหมายถึง ถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์เป็นอักษรย่อมาได้นะครับทุกคนเนาะ ซึ่งบอสโจครับทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่า บ่ได้เก่งดอกนะครับ แต่พอสิฮู้นะครับอยู่วงมาตั้งแต่เกิดนะครับบอสโจเนี่ยบริหารเต็มตัวมา สิบ ปีแล้วนะครับมองใดค้นมากมองใดค้นมวลมองใดค้นบ่เอานะครับ ภาพรวมที่ดีของวงพอจะรู้อยู่ ถ้าไม่รู้จะพาวงสาวน้อยมาไกลขนาดนี้ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าคิดว่าเจ้าของเก่งตั้งวงเองโลด เออนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนั่นเองครับทุกคนอ่ะก็น่าจะเป็นการปรับสคริปต์เนาะโดยที่ไม่ได้บอกนะครับ น่าจะเป็นการปรับสคริปต์โดยที่ไม่ได้บอกบอสโจโยมานินนั่นเอง แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าของของทีมแดนเซอร์ด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ ว่าเป็นใครอะไรยังไง หรือว่าถ้าทุกคนทราบเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้บอสโจโยมานินนะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการตัดสินใจต่างๆครับ เราก็ต้องให้เกียรติผู้บริหารด้วยเนาะก่อนจะปรับสคริปต์หรือว่าการจะการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคนต้องให้เกียรติเจ้าของวงนะเอาจริงนะครับเนาะเพราะว่าเจ้าของวงก็คือเป็นเป็นคนที่รู้ทิศทางที่สุด แล้วเขาเป็นคนที่พาวงมาไกลขนาดนี้นะครับ ต้องให้เกียรติเจ้าของวงเนาะกับการจะปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะก็ขอส่งกำลังใจครับ ไปให้ทางด้านบอสโจโยมนินด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนก็ในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าโอ้โหงานบอสโจโยมนินมีทุกวันเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับถือว่า ทั้งวงหนึ่งนะแล้วก็วงสองนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทางผู้บริหารตอนนี้กระจายกันไปดูแลนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบอสโจแล้วก็ซอนุชเองครับทุกคนก็ถือว่า มีการ เกิดการไปดูแลกันแล้วก็ เห็นบอกว่าซอนุชไปจ่ายค่าตัวแดนเซอร์ด้วยใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เราก็ ไม่แน่ใจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับบอสโจก็โพสต์เอาไว้ของดีมีอยู่แล้วทำไมไม่รักษาไว้นะครับจะปรับจนสรวนเลยเหรอนะครับครูเก่งๆจ้างมาแพงๆ ทั้ง prop ต่างๆนะครับ อันไหนดีก็ควรจะคงไว้ไม่ใช่ปรับจนสรวนนะครับปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วยนะครับอย่าหลื่นคำครูนะครับบอสโจบอกไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวไฟฟ้าจะรัดวงจรเก่งต้องเก่งให้ถูกทาง แล้วก็ให้ถูกเวลานะครับ อ่ะก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้เลยบอสโจยมนินครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้อ่ะเรื่องนี้จบไปเนาะอันนี้บอสโจยมนินเนี่ยหมายถึงใครอันนี้เราไม่ทราบจริงๆนะครับทุกคนแต่ที่สำคัญเลยเมื่อคืนนี้คือโอ้โห ทุกคนคนน่ะอยู่ที่อำเภอภูเวียงเนี่ยจังหวัด ขอนแก่นนะครับทุกคนขอนแก่นเมืองหมอลำจริงๆนะครับ แฟนๆเข้าไปดูไปชมแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะครับ นะเข้าไปเข้าไปดูแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆแล้วก็ บอกขอบอกเลยนะครับว่า เมื่อคืนนี้ลูกสาวโชว์ดีมากอุ๋งอิ๋งอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้ดูอยู่นะครับเนาะ อ่ะนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากแฟนคลับก่อนก็แล้วกันเนาะทุกคนนะจากที่บอสโจโพสต์เนี่ยบอกว่า ถ้าไม่สุดจะไม่โพสต์แบบนี้นะนะครับก็จะมีแฟนคลับบางคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าบอสต้องไปคุมเองเลยครับนะครับ อ่าให้เข้าที่ก่อนถึงจะปล่อยได้นะครับ เตือนครั้งที่หนึ่งแมนบอบอสนะครับ อ่า บอสโจโพสแต่เช้าเลย YouTube หลายช่องตื่นบ่ทันนะครับ <laughs> อ่านะก็จะมีประมาณนี้ด้วย ตื่นแล้วอุ้มอิ่มตื่นแล้วนะครับหลายคนบอกว่าบอสโจโพสแต่เช้านะครับ อ่าบางคนก็บอกว่าปรับตามใจบ้านฮักแต่ลืมผู้บริหารอ่า นะครับส่งกำลังใจครับทุกคนแล้วก็เมื่อเมื่อคืนนี้เนาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือแบบเจ้าภาพคือประทับใจมากนะครับทุกคนเจ้าภาพก็คือแบบนำเงินสดมาจ่ายพ่อโจเลยเมื่อคืนนี้นะครับพ่อโจก็เขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าเจ้าภาพประทับใจมากนะครับมีงานอีกจะมาจ้างอีกนะครับแล้วก็เดินมาจ่ายตังค์นะครับเที่ยงคืนขอบคุณป๋านบขอบคุณเจ๊พัสรารวยแล้วรวยอีกนะครับนี่นะครับทุกคน ปังสุดๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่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 ทราบว่าบอสโจโพสต์ถึงใครหมายถึงใครนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจด้วยกันแล้วกันเนาะการบริหารนะครับทุกคนก็นอยแหละคนที่แบบว่าอยู่ดีๆลูกน้องมาปรับสคริปต์ลูกน้องมาทำอะไรโดยที่ไม่บอกเนาะทุกคนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำปรับโชว์หรือว่าปรับสคริปต์เพลงหรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคนใน ในในในองค์กรเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ปรึกษาบอสนะครับทุกคนมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเหลื่อมล้ำหน้าที่นะครับเนาะไม่งั้นเขาจะมีบอสไว้ทำไมไม่งั้นเขาจะมีผู้บริหารวงไว้ทำไมถูกไหมครับทุกคนอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้บอสโจยมนินทร์ครับอย่างที่บอกว่าโอ้โหบริหารสองวงเนาะก็อาจจะไม่ทั่วถึงนั่นแหละบอสโจเนาะการการควบคุมดูแลนะครับตอนนี้ก็ มีผู้บริหารเนาะอย่างซ้อนุชนะครับก็เข้าไปดูแลวงสองด้วยนั่นเองอันนี้เราไม่ได้ว่าวงสองนะแต่ว่าคือตอนนี้เขากับกระจายกันไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ